กับสำหรับคนที่ใช้ iPhone นะครับหรือว่า iPad หรือว่า MacBook นะครับ ในส่วนของการใช้อุปกรณ์ที่น่าสนใจสำหรับการฟังก็คือ ตัว หูฟังนะครับตัวนี้เป็น AirPods Gen 2 นะครับไม่ว่าจะเป็น รุ่นเก่าแต่ว่ายังมีจำหน่ายอยู่ราคา 5,000 กว่าบาทแต่ว่าโปรโมชั่นก็เหลือประมาณ 3,000 กว่าบาท หรือว่า 2,000 ปลายๆนะครับ ตัวนี้ สามารถใช้งานได้ดีตัวนี้เราใส่ ตัวเคสป้องกันรอยแล้วก็ป้องกันการกระแทกไว้นะครับ สำหรับใครที่ต้องการใช้งานนะครับในคลิปนี้เรามาแนะนำเพราะว่า ตอบโจทย์การใช้งานนะครับปกติหลายคนก็ใช้หลายอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็น iPad iPhone MacBook นะครับเวลา ซื้อ หูฟังแบบมีสายก็อาจจะต้องใช้ทั้งแบบ Lightning หรือว่า 3.5 นะครับ ซึ่งก็ใช้ หลายอุปกรณ์ก็ อย่างน้อยก็ใช้2สายหรือว่าบางคนใช้หูฟังสายเดียวแต่ว่า ซื้อตัวพอร์ต อย่างเช่นจากตัว Lightning ก็ไปจากตัว Type C ไป 3.5 นะครับ ซึ่งก็อาจจะ ราคา 2 ตัวรวมกันก็ เกือบ 1,500 บาทนะครับหากเราซื้อตัว AirPods นะครับ ก็น่าจะตอบโจทย์เนื่องจากราคาโปรโมชั่นเหลือประมาณ 3,000 ต้นๆก็ ถือว่าแพงกว่า 2 เท่าแต่ว่าเวลาเราใช้กับอุปกรณ์ ในการเชื่อมต่อเราสลับการใช้งานไม่ว่าจะเป็นการดู YouTube เราเปิดใน iPhone ดูปกติฟังปกติ จากนั้นเราไปเปิด ตัววิดีโอหรือว่าไฟล์ หนังต่างๆบนอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็น iPad ระบบก็จะสลับตัว อุปกรณ์การฟังนะครับตัว AirPods ตัวนี้ไปเชื่อมต่ออัตโนมัติกับอุปกรณ์อื่นที่เราใช้ตัว Apple ID เดียวกันนะครับก็ถือว่าตอบโจทย์มากๆแล้วก็ ตัวนี้มีแบตเตอรี่ในตัวสำหรับตัวเคส หลายคนก็ใช้ สาย Lightning อยู่แล้วซึ่งในกล่องก็แถมมาให้นะครับ ก็ชาร์จด้วยกันได้นะครับ แล้วก็ สามารถพกพาสะดวก เชื่อมต่ออัตโนมัตินะครับ ถือว่าสะดวกดีนะครับและอุปกรณ์ใช้พร้อมกัน หมายถึงว่า standby สำหรับการเชื่อมต่อกับทุกอุปกรณ์นะครับแต่ว่า ระบบจะ เชื่อมต่อกับอุปกรณ์ที่เรากำลังเล่นวิดีโออยู่ณปัจจุบันนะครับซึ่งว่า ตอบโจทย์มากๆในการใช้งานนะครับ ก็แนะนำสำหรับราคาอาจจะ มากนิดนึงแต่ว่าถือว่าตอบโจทย์การใช้งานแล้วก็เสียงก็ถือว่า โอเคนะครับในการดูวิดีโอต่างๆก็ แม้ว่าจะ เป็นรุ่นเก่าแต่ว่าก็ยังสามารถเชื่อมต่อได้ดีแล้วก็ ตัว delay สำหรับ เวลาเสียงกับปากพูดในวิดีโอต่างๆก็แทบจะ ไม่รู้สึกถึงความ lag หรือว่า ไวกว่ากันนะครับก็ถือว่าตอบโจทย์สำหรับตัวนี้แต่ว่า อาจจะมีบ้างสำหรับบางวิดีโอนะครับ ซึ่งการเชื่อมต่อ แต่ว่ารุ่นใหม่ๆอย่างเช่นตัว iPod AirPods Pro ต่างๆก็ถือว่าดีกว่าตัวนี้นะครับแต่ว่าตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นที่ สามารถใช้งานและก็ถือว่ายังตอบโจทย์การใช้งานได้ดีอยู่นะครับ คุ้มค่าคุ้มราคาในการใช้งานนะครับ